สวัสดีครับมื้อนี้ Esan Madame Tik พามาชม ดอกผักกุ่มนะครับ เป็นผักที่ เป็นผักป่านะครับ ที่นิยมกิน มาแต่โบราณนะครับ ต้นผักกุ่มบกครับ มีแต่ดอกนะครับบ่มีใบครับกำลังสวยงามครับ ออกดอกสวยงามครับ ดอกของเขาสามารถกินได้นะครับ ใบกะ เฮ็ดส้มผักกินนะครับ เส้นเดียวกันกับผักกุ่มบกนะครับ เส้นเดียวกันกับผักกุ่มน้ำครับ นี่คือดอกผักกุ่มบกครับ ผักกุ่มบกต้นนี้ครับ เป็นไม้แคระอยู่กลางทุ่งนาครับ กำลังออกดอกสวยงามนะครับ ดอกของเขาสามารถนำมา ลวกจิ้มน้ำพริกได้นะครับ ผักกุ่มบกครับ ดอกเขาใบของเขากะเฮ็ดส้มผักนะครับ มาแต่โบราณนะครับ ลักษณะใบของเขาครับ ทั้งต้นมีใบเดียวนะครับ เพราะว่าช่วง เขาทิ้งใบและกะมีแต่ดอกนะครับ สรรพคุณของผักกุ่มบกครับ ใบและดอกครับ มีสรรพคุณช่วยเจริญอาหาร กินข้าวแซ่บนะครับ สรรพคุณของใบของเขานะครับ เฮ็ดส้มผักได้นะครับ ผักส้มครับ หรือว่า นำมาคั่น ไปถูทาบริเวณที่ เลือด ตามแขนตามขาไหลบอกคล่องนะครับ จะมีสรรพคุณช่วยให้เลือดลมหมุนเวียนได้ดีนะครับ ดอกสวยเต็มต้นเลยนะครับ เปลือกต้นของเขาครับมีสรรพคุณช่วยบำรุงธาตุเป็นยาแก้ไขนะครับ
แต่งอาบัง ถ่ายรูปมาให้เบิ่ง
ใส่ ทำส้มผักผักส้มกินมาแต่โบราณนะครับ ผักกุ่มบก เส้นเดียวกับผักกุ่มน้ำนะครับ
เอาเจ้าว่ามันมัน ส่งมาให้โล ส่งเป็นบาวขึ้นมา
ครับมื้อนี้ Esan Madame Tik พามาชม ดอกผักกุ่มบกนะครับ ที่กำลังออกดอก เต็มต้นเลยครับ ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ
นี่ไม่ฝากไว้ ซื่นนะ ของกินบ้าง มีเรียน โอเค จืดยิ่ง